หากโชคชะตาเลือกลิขิตให้ความสุขอยู่แค่ในฝัน ก็จะเลือกลืมตาตื่นแม้ความจริงไม่เป็นดังหวัง หากท่ามกลางความมืดไร้ซึ่งแสงใด ก็ขอเป็นดังตะเกียงที่ให้แสงจากเปลวไฟ ไม่เอนเอียงต่อทุกสิ่ง ไม่โน้มน้าวต่อสิ่งใด เปรียบเสมือนไฟนำทางแห่งความเชื่อ และจะเลือกเป็นแสงสุดท้ายในความกลัว ต่อให้ใครๆจะไร้ศรัทธาต่อไฟดวงนี้ ก็จะเป็นแสงท่ามกลางข้อรหาและนินทา และจะสลายหายไปก็ต่อเมื่อ ถึงเวลาที่รุ่งอรุณแห่งความหวังได้หวนกลับคืนมาอีกครั้ง กลับมากันได้สักทีกับเรื่องราวขวัญใจมหาชนของใครหลายคน Attack on Titan Season สาม แต่กลับมาสานต่อเรื่องราวให้สมบูรณ์ขึ้น หลังจากภาค สอง มีระยะเวลาที่น้อยเกินไปหน่อย บวกกับจำนวนตอนที่สั้นไป และไม่ยาวเหมือนกับภาคแรก เพราะด้วยปัจจัยหลายอย่างทำให้ภาค สอง ตัดจบไปเพียงแค่นั้น และการกลับมาสานต่อเรื่องราวในภาค สาม ก็เหมือนกับการเล่าในส่วนของครึ่งหลังจากตอนที่ตัดไป นั่นทำให้เนื้อหาจากภาค สอง ที่หายไป กลับมาเล่าเรื่องราวต่อในภาค สาม และเราก็มาดูกันซิว่าภาค สาม ในครั้งนี้จะทำได้ดีหรือไม่ ถ้าจะย้อนความหลังระลึกจุดเริ่มต้น เราก็ต้องย้อนกลับไปก่อนเหตุการณ์ทั้งหมด ก่อนที่มนุษย์จะเริ่มทำสงครามกับไททัน กลับไปยังจุดเริ่มต้นของเรื่องราว จุดกำเนิดของเรื่องราวไททัน เริ่มในปี สองพันเก้า ในชุดมังงะภาษาญี่ปุ่น เป็นผลงานของฮาจิมะฮาซายามะ ผู้สร้างสรรค์ให้เรื่องนี้กลายเป็นผลงานแนวต่อสู้ แฟนตาซีโศกนาฏกรรมและดิสโทเปีย ปัจจุบันมีผลงานรวมเล่มมังงะอยู่ที่ ยี่สิบสาม เล่ม และหลังจากนั้นไม่นานก็ถูกสตูดิโอยักษ์ใหญ่อย่าง Production ไอ จี นำไปทำเป็นอนิเมะร่วมกับสตูดิโอหน้าใหม่อย่าง Wit Studio ที่ก่อตั้งในปี สองพันสิบสอง เรียกว่า Wit Studio ก็เหมือนกับเครือหนึ่งของ Production ไอ จี หรือเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งสาขาก็ได้ ที่คุมโดยโปรดิวเซอร์จาก Production ไอ จี และงานแรกที่สตูดิโอหน้าใหม่อย่าง Wit Studio ได้ประลองฝีมือนั่นก็คือ Attack on Titan เรียกกันว่าผลงานเรื่องนี้ต้องใช้สองสตูดิโอเพื่อทำให้เรื่องนี้มีชีวิตเหมือนอยู่ในภาพเคลื่อนไหว และนี่คือสเกลความสำเร็จของเรื่องนี้ Attack on Titan เล่าเรื่องราวด้วยกล่าวถึงมนุษยชาติที่ต้องจำใจอาศัยและใช้ชีวิตอยู่หลังกำแพงขนาดมหึมา เนื่องจากดินแดนด้านนอกมีสิ่งมีชีวิตที่อันตรายและคอยจ้องจะจับมนุษย์กินเป็นอาหารที่เรียกกันว่าไททัน นั่นทำให้มนุษย์เลือกที่จะสวดมนต์ภาวนาให้มีลมหายใจอยู่ในแต่ละวัน และขอให้กำแพงที่โอบอุ้มถ้อยคำอธิษฐานเหล่านั้นแข็งแรงพอรอดจากการลุกลานของไททัน นับจากนั้นวิถีชีวิตของมนุษย์ก็เลือกที่จะปรับตัวและคอยหลบอยู่หลังกำแพงโดยไม่สนใจโลกภายนอก แต่แล้วกำแพงที่อัดแน่นไปด้วยถ้อยคำอธิษฐานเหล่านั้นก็ไม่อาจจะแข็งแรงพอรับแรงกระแทกของไททัน และกำแพงที่เหล่ามนุษย์เชื่อมั่นมาตลอดก็ถูกทำลายหายไปต่อหน้าต่อตา มนุษยชาติต้องเผชิญกับความกลัวและหวาดหวั่นพร้อมกับความสูญเสียอย่างมหาศาล และได้ฝากใจเจ็บแก่เด็กน้อยผู้ที่ยังไม่พร้อมรับกับความโหดร้ายของโลกสีคราม แต่ก็ต้องสูญเสียมารดาดั่งใจรักยิ่งไปต่อดวงตาสีน้ำตาลคู่นั้น และได้ฝากความอัปยศพร้อมกับความอดสูแห่งการเสียศักดิ์ศรีให้แก่ผู้ที่หนีไปยังชั้นถัดไป เหตุการณ์ในครั้งนั้นไม่อาจจะลบเลือนหายไปต่อผู้คนที่สูญเสียตลอดกาลและตลอดไป
母さん、俺は何も何もできないままだったよ。
หลังจากนั้นเด็กชายผู้นั้นก็ได้กลายเป็นกุญแจที่สามารถกำหนดอนาคตของมนุษยชาติ และได้รับพลังที่สามารถต่อกรกับไททันได้ แต่ทว่าเขากลับถูกลักพาตัวจากบุคคลที่มีพลังเช่นเดียวกันกับเขา นั่นทำให้เกิดการปะทะและการแย่งชิงตัวเด็กหนุ่มผู้นั้นในนามของเอเลน และการปะทะก็ได้จบลงพร้อมกับการแย่งชิงตัวเอเลนได้สำเร็จ และเป็นอันจบภาคสอง และเนื้อหาหลังจากนั้นพรรคพวกของเอเลนได้รับคำสั่งให้กลับเมืองหลวงอย่างเร่งด่วน พร้อมกับถูกสั่งให้หลบอยู่ในบ้านหลังหนึ่งเพื่อปกปิดตัวตน เพราะเหล่าหัวหน้าเชื่อว่าจะต้องเกิดเหตุการณ์ไม่ชอบมาพากลเกิดขึ้น และได้วางแผนที่จะหลบหนี พร้อมกับรับมือและหาความจริงกับต้นตอของความไม่ชอบมาพากลของเรื่องนี้ และหลังจากนั้นไม่นานกลุ่มของลีวายก็ตัดสินใจทิ้งบ้านพัก และออกเดินทางไปยังจุดนัดพบ และไม่นานจากที่พวกเขาออกไป ก็มีกลุ่มคนลึกลับบุกโจมตีบ้านพักแห่งนั้น แต่ทว่าพรรคพวกของลีวายได้ออกมากันหมดแล้ว นั่นทำให้พวกเขารู้ถึงความจริงข้อหนึ่ง พวกเขาไม่สามารถเชื่อใจใครได้อีก ภายในกำแพงแห่งนี้ นอกจากพรรคพวกของตัวเอง เรียกว่าภาคนี้เราจะได้เห็นบทบาทของลีวายในการเป็นหัวหน้าอย่างเต็มบทบาท ในการสั่งการต่างๆ และขีดความสามารถในการต่อสู้ที่ภาคก่อนๆเราไม่ค่อยได้เห็นกันเท่าไหร่ พูดก็พูด สองพันสิบแปด จะเป็นปีของพี่แก่ และคริสตาตัวละครที่น่ารักที่สุดภายในเรื่อง ที่ว่ามีบทเยอะขึ้นในภาค สอง ภาคนี้เธอจะกลับมาพร้อมกับบทบาทที่จริงจังและตึงเครียด แทบจะทุกตอนและทุกซีน ภาค สาม ในครั้งนี้ต่างจาก สอง ภาคก่อนหน้า ตรงที่เราจะได้เห็นเขตเมืองมากกว่าเขตป่า การ battlefield ในเมืองจะให้อารมณ์เหมือนกับไปภาคหนึ่ง เราจะได้เห็นฉากการโหนสลิง กระโดดฟัน และฉากเท่ๆในการใช้เครื่องเคลื่อนย้ายสามมิติ เรียกว่านอกจากภาคนี้เราจะได้เห็นเขตเมืองที่มากขึ้น ก็จะได้เรียนรู้วัฒนธรรม culture ภายในเมือง การปกครอง การเมือง และความเชื่อของบรรดาเหล่าชาวบ้าน เรียกว่าภาคนี้เราจะเห็นมิติใหม่ของการเล่าเรื่องในแบบที่ไททันไม่เคยมีมาก่อน ในทางกลับกัน ลดบทบาทไททันเพิ่มบทบาทของมนุษย์ เนื้อหาภาค สาม จะเป็นการโฟกัสไปที่คนซะส่วนใหญ่ เราอาจจะไม่ได้เห็นการต่อสู้ระหว่างมนุษย์กับไททัน หรือแทบจะไม่เห็นไททันเลยในภาคนี้ เพราะผมคิดว่าคงจะตัดจบตรงที่สามารถยุติปัญหา และความวุ่นวายภายในเมืองได้ ถ้าตัดจบตรงนั้น ไททันก็อาจจะไม่ได้โผล่มา หรืออาจจะเป็นเพียงแค่กล่าวถึง ภาคนี้ทั้งเรื่อง สเกลจะวนเล่นอยู่กับการก่อกบฏ และไม่ค่อยได้ออกไปนอกกำแพงกันเลย เราจะได้เห็นตัวละครใหม่ ที่เป็นคู่ปรับมือฉมังที่ร้ายกาจกว่าทุกภาค และหน่วยใหม่ที่เป็นหน่วยพิเศษที่ขึ้นตรงต่อราชา ก็จะมีบทบาทครั้งแรกในภาคนี้ เราจะได้เห็นถึงความโหดร้าย ซาดิส และอาวุธแบบใหม่ที่หน่วยนี้ใช้ บอกเลยว่ามันไม่เหมือนกับหน่วยไหนๆในภาคแรก และก็อันตรายอย่างสุดขีด เรียกว่าภาคนี้เราจะได้เห็นรัฐบาลกดขี่ประชาชน และชนวนของการนำไปสู่การก่อปฏิวัติ ที่ต้องการโค่นล้มรัฐบาลและราชวงศ์ เนื้อหาของภาค สาม จะเข้มข้นในการต่อสู้กับคนซะมากกว่าไททัน พร้อมกับการเล่าเรื่องราวในอีกมุมมองหนึ่ง ที่เราอาจจะไม่เคยเห็นมาก่อน ไม่ว่าจะเป็นอดีตหรือปริศนาต่างๆ ที่ถูกปูทางมาตั้งแต่ภาคแรก ก็จะถูกเล่าให้กระจ่างภายในภาคนี้ และนี่คือเนื้อหาคร่าวๆของภาค สาม ที่คุณจะต้องได้เจอ และก่อนจะจากกัน ผมขอถามอะไรสักหน่อย ระหว่างภาค หนึ่ง ภาค สอง และภาค สาม คุณชอบภาคไหนมากที่สุด และเพราะว่าอะไร เอาล่ะสำหรับตอนนี้ก็คงหมดหน้าที่ของผม เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ